จังหวัดลพบุรีจัดอบรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองและเทคนิคการทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนนักศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม New Gen ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ วันที่ 6 ตุลาคม 2566 ที่อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศชั้น 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นายปรัชญาเปปาตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้ เรื่องโรคหลอดเลือดสมองและเทคนิคการทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม New Gen ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ โดยมีนางเขมกร นิ่มดิษฐ์ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลรักษาการแทนศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันตพัฒน์กิติอัชวาน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช อาจารย์นักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมอบรม สำหรับการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองและเทคนิคการทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม New Gen ในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และนำองค์ความรู้ที่ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายให้ New Gen นำความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง ไปประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มเยาวชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง เป็นตัวอย่างของเยาวชนที่รักสุขภาพ และเป็นแกนนำงานสุขภาพสำหรับเยาวชนจังหวัดลพบุรีต่อไปครับ
ครั้งนี้มีเป้าหมายให้ New Gen